สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Tawil Farm นะครับ นะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับมาร่วมๆเดือนเดือนเศษนะครับเดือนเศษเลยนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับราคาหมูของ พี พี เอฟ ซี เป็นยังไงมั่งนะครับแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นะครับยังมี นะครับ การระบาดของโรคอยู่หรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับส่งข่าวข่าวนะครับหรือคอมเมนต์นะครับมาเล่นกันนะครับมาส่งข่าวกันภายในใต้คลิปนี้ นะครับแล้วกันนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับ เป็นบรรยากาศ ให้อาหารนะครับอาหารโจ๊ก นะครับสำหรับลูกหมูอนุบาลชุดนี้ นะครับชุดนี้ติดจองกันหมดแล้วนะครับทั้งหมดชุดนี้ นะครับสำหรับวันนี้ประเด็นที่ผมจะนำมาแชร์นะครับพี่น้องครับ ประเด็นที่ผมจะนำมาแชร์ในวันนี้ก็คือเป็นการวัดไข้นะครับวัดไข้สำหรับแม่พันธุ์ที่ ที่คลอดลูกนะครับที่คลอดลูก ต้องบอกว่า แม่พันธุ์ที่คลอดลูกนะครับหลังจากที่เขาคลอดลูกให้เราแล้วเนี่ย นับจากวันที่เขาคลอดลูกนะครับ มาหนึ่งสัปดาห์นะครับเป็นระยะที่อันตรายที่สุดนะครับเป็นระยะที่เราจะต้องดูแลนะครับให้ความใส่ใจให้ความ ดูแลเกี่ยวกับแม่เขาให้มากที่สุดเพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราจะได้ลูกหมูก็คือแม่เขาต้องแข็งแรง นะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับลุกขึ้นกินอาหารได้นะครับสุขภาพดีตอนนี้เราได้ลูกหมูแน่นอนนะครับ สำหรับ สิ่งที่จะ ทำให้เราเสียหายนะครับหลังจากที่ แม่พันธุ์เขาคลอดลูกก็คือการไข้นั่นเองนะครับไข้นะครับเขาจะเริ่มจากการ ไข้แล้วน้ำนมก็จะแห้งนั่นเองนะครับแม่นี้นะครับพี่น้องครับก็เตรียมจะคลอดแล้วเป็นหมู หมูสาวนะครับชุดนี้ทั้งหมด ห้าแม่นะครับเหลืออีกหนึ่งแม่ที่ยังรอคลอดน่าจะคลอด นะครับ หนึ่งถึงสอง วันนี้ นะครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับบรรยากาศหมูสาว นะครับที่คลอดลูกแล้วพี่น้องครับ โรงเรือนช่วงบ่ายๆค่อนข้างร้อนครับช่วงนี้อากาศ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับ อุณหภูมิภายในโรงเรือนนะครับซึ่งเป็นโรงเรือนเปิดนี้เป็นข้อด้อยมากๆนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ สิ่งที่สภาพแวดล้อมที่เรา control ไม่ได้ตรงนี้ก็เป็น เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรา เอ่อเสียหายได้นะครับยิ่งอากาศร้อนแล้วแม่พันธุ์ก็มาคลอด หมูช่วงกลางวันนะครับหรือคลอดช่วง ตีสามตีสี่ตีห้าเงี้ยแล้วก็มาเจออากาศกลางวันที่ร้อนๆจัดช่วงนี้ครับเราต้องดูแลมันดูแลมันเช็คนะครับว่าเขา ไข้ไหมนะครับโดยการที่เรา ใช้นะครับอุปกรณ์หนึ่งอย่างนะครับก็คือ ปลอดวัดไข้นะครับปลอดวัดไข้ก็คือเป็นปลอดวัดไข้ ของ ของเด็กนี่แหละฮะของเด็กเนี่ยครับ ที่เราจะใช้นำมาวัดไข้ แม่พันธุ์นะครับวัดผ่านรูทวารนะครับ พี่ๆครับ อันละร้อยเศษๆนะครับร้อยบาทไม่เกินร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ นะครับมีเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับก็ควรที่จะมี ติดฟาร์มไว้นะครับ นี่นะครับก็เป็น อุณหภูมินะครับที่เราวัดได้นะครับเมื่อเครื่องเขาวัดเสร็จนะครับเขาจะ มีเสียงร้องนะครับติ๊ดๆนะครับแล้วก็ ถอดนะครับเครื่องประหลอดวัดอุณหภูมิออกจากรูทวารเขานะครับ อุณหภูมิแม่พันธุ์ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบนะครับ สามสิบเก้าจุดสาม นะครับถึง สี่สิบจุดสี่ อยู่ประมาณนี้ครับพี่ๆครับ แต่แม่พันธุ์ ผมสังเกตแม่พันธุ์นะครับแต่แม่พันธุ์ยัง ลุกกินอาหาร ช่วงเย็นปกติช่วงเช้าปกติ นะครับ ซึ่งตัวประหลอดเนี่ย เป็นตัวที่บอกเราได้ในระดับหนึ่งว่า หมูตัวนี้มีไข้นะครับไข้ เล็กน้อยหรือไข้ที่จะเริ่มจะสูงนะครับ กรณีที่ผมวัดหรือแม่พันธุ์ที่ ที่มีอาการ ที่มีอาการไข้หลังคลอดนะครับ แม่พันธุ์เขาจะไม่ค่อยลุก นะครับจะนอนซม เราเข้ามา ตอนกลางคืนหรือเช็คไข้ตอนกลางคืนนะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มเขาก็ยังนอนใน ใน ท่านอนเดิมๆนะครับไม่พลิกตัวไม่ลุกกินน้ำอย่างเงี้ยนะครับอันตรายแล้วเราต้องมีการ ฉีดยาลดไข้นะครับวัดอุณหภูมิฉีดยาลดไข้ ตอนที่ผมวัดได้นะครับวัดได้ในช่วงของแม่พันธุ์ที่ ไข้นะครับไข้สูงๆก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดสอง สี่สิบเอ็ดจุดสาม ประมาณนี้นะครับ นี่คือ
นี่ก็เป็นอุณหภูมิตัวของแม่พันธุ์ แม่นี้นะครับที่ สี่สิบจุดสี่ นะครับแม่นี้ตอนเช้าลุกกินอาหารปกตินะครับหลังจากที่เขาคลอดนี่เขาลุกกินอาหารปกติ นะครับ ช่วง อากาศตอนเช้าๆจะอยู่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบแปดจุดสาม สามสิบแปดจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์ที่เตรียมคลอดนะครับพี่ๆเกษตรกรผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่า อุณหภูมิตัวของหมูปกติที่ลุกกินอาหารปกติกินน้ำปกติ หรือแม่พันธุ์ที่ใกล้จะคลอดเนี่ยอุณหภูมิตัวเขาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับก็เป็นการวัดนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าอุณหภูมิตัวของหมูปกติเนี่ย นะครับที่ไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ อุณหภูมิตัวเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราจะได้เอาไปประมาณการกับแม่พันธุ์หลังคลอดนะครับว่า แม่พันธุ์ที่มีโอกาสที่จะไข้อ่อนๆหรือเริ่มจะมีอาการไข้สูง นะครับอุณหภูมิตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับพี่ๆเกษตรกรครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด องศานะครับสำหรับแม่พันธุ์ที่ ไม่ป่วยนะครับกินอาหารได้ปกตินะครับกินน้ำปกติ นะครับก็ลองจะมาสวมวัดอีกหนึ่งแม่นะครับ แม่นี้เป็นแม่ที่ เพิ่งคลอดนะครับพี่ๆครับ เป็นแม่พันธุ์ที่เพิ่งคลอด เมื่อคืนก่อน นะครับประมาณวันที่ ยี่สิบ สาม นะครับช่วงกลางคืนของวันที่ยี่สิบสาม จำเป็นต้องมีมากๆนะครับกับปรอทวัดอุณหภูมิบางตัวบางแม่เนี่ย ตัวร้อนมากๆนะครับร้อนจัดแต่เราก็ บางทีเราฉีดยาลดไข้ไปแล้วนะครับ แต่ไข้มันไม่ลดเนี่ย ยาบางตัวต้องตามทุกๆสี่ชั่วโมงหรือทุกๆหกชั่วโมง ด้วยซ้ำสำหรับยาลดไข้ที่ ที่เกรดปานกลางปานกลางหน่อยนะครับเพื่อ ให้ไข้เขาลด แม่พันธุ์หลังคลอดเนี่ย เป็นอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษมากๆนะครับพี่ๆเกษตรกร ถ้าเขาได้ป่วยนะครับ นะครับได้ไข้หลังคลอดแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเสียหายนะครับลูกเขาค่อนข้างมาก นะครับเพราะว่าถ้าเขาป่วยแล้วเขาจะน้ำนมแห้งไปเลย นะครับในกรณีที่เราไม่มีแม่ฝากย้ายฝากเนี่ยเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ แม่นี้ก็อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด นะครับ อุณหภูมิตัวหมูที่ ถ้าถือว่าตามหลักวิชาการก็เหมือนจะเริ่มมีไข้นะครับ พี่ๆครับแต่หน้างานจริงๆเนี่ยผมก็อยากให้โฟกัสที่ว่า ถ้าช่วงที่เรากินอาหารนะครับ ที่หมูกินอาหารแล้วมันลุกกินอาหารปกติแล้วเขาลุกกินอาหารปกติกินน้ำปกตินะ แล้วก็ ก็ถือว่า แม่พันธุ์แม่เนี่ยอาจจะไม่ไข้ก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องยานะครับในเรื่องของยา ที่ฉีดก็ต้องตามโปรแกรมอยู่แล้วนะครับยาลดไข้นะครับผมจะตาม ทั้งหมดนะครับเป็นโปรแกรมในฟาร์มคือแม่พันธุ์หลังคลอดตามสามวัน นะครับสามวันติดกันเลยนะครับส่วนยาปฏิชีวนะหรืออะม็อกซิซิลิน แอล เอ เนี่ยจะตามวันเว้นวัน นะครับวันเว้นวันอย่างน้อยๆได้สองเข็มนะครับแต่ถ้าแม่พันธุ์มีอาการที่จะอักเสบรุนแรง วันที่สองของการคลอดนะครับอาจจะมีการตาม ยาของเจนตาไมซิน นะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าแม่พันธุ์แม่ไหนที่ไม่ลุกกินอาหารนะครับผมจะตามทั้งยาลดไข้นะครับแล้วก็เจนตาไมซินด้วย นะครับ
นะครับมาสรุปให้พี่น้องนะครับพี่ๆเกษตรกรทุกท่านอย่างนี้นะครับก็คือ
อุณหภูมิตัวแม่พันธุ์นะครับที่ที่อุณหภูมิปกตินะครับสำหรับแม่พันธุ์ที่ใกล้คลอดที่ผมวัดให้ดูนะครับก็คือ สามสิบแปด สามสิบแปดจุดเก้า นะครับ ก็อยู่ในช่วง สามสิบแปดจุดห้า จนถึง สามสิบแปดจุดเก้า หรือ สามสิบเก้า องศานะครับ สำหรับแม่พันธุ์ของโรงเรียนผมนะฮะ ส่วนแม่พันธุ์ที่เหมือนจะมีอาการไข้นะครับสำหรับหน้างานที่ผมเจอก็คือ อุณหภูมิตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบจุดแปด จนไปถึง สี่สิบเอ็ด ประมาณจุดสามจุดสี่ อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ประหลอดวัดไข้ที่เป็นดิจิตอลเนี่ยวัดอุณหภูมิผ่านวงทวารนะครับ ก็ถ้าแม่พันธุ์มีอุณหภูมิตัวที่สูงกว่า สี่สิบจุดหก สี่สิบจุดเจ็ด นะครับถ้าขึ้น สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าแม่พันธุ์เริ่มไข้สูงแล้ว นะครับเราก็ต้อง รีบฉีดยาครับเราก็ต้องรีบฉีดยานะครับยาที่ใช้ก็คือพวกคีโตโปรเฟนนะครับหรือ โทฟิดีนนะครับ นะครับก็เป็นยาที่ผมใช้ในฟาร์มนะครับจะมีอยู่สองตัวนี้ที่ใช้ลดไข้หลักๆนะครับสำหรับที่ใช้ในแม่พันธุ์นะครับ ส่วนยาแก้ไข้อื่นก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ต้องตามยาบ่อยหน่อยนะครับพี่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆเห็นมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องถวิลฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลานะครับพี่ๆเพื่อนๆเกษตรกร ไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ